ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะคะแล้วก็กลับมีนันนะคะมีนะคะเรามีอะไรจะมาบอกเราไม่ได้มาเล่นเกมไม่ได้มาทำอะไรนะคะเราจะมาบอกว่ามาติดตาม TikTok กันด้วยนะคะเราเพิ่งเริ่มทำเนาะ นี่นะคะช่วยกันมาติดตามด้วยนะจ๊ะ นี่นะทุกคนเราก็ติดตามค่อนข้างที่จะน้อยมาก แต่ว่า ยังไม่ได้ติดตามโอ้โหย น้อยก่อน มา จะติดตามเขาก่อนละกัน ฮึบ ช่วยกันมาติดตามกันด้วยนะคะ พี่ดีบาร์โค้ด โอ้ย บาร์โค้ด มาดูกันนี่อะไร
ตอนโพสต์ story IG คุณเป็นสายไหน สายเปิดโพลทุกคนช่วยเลือกหน่อยว่า ระหว่าง iPhone 13 กับ iPhone 13 Pro Max กูจะเอาตังค์จากไหนไปซื้อจ้า <laughs> กดหน่อยนะ <laughs> ไม่มีตังค์แล้ว สายรอคนที่ชอบมาดู ยังไม่มาดู ลง story เพื่อเธอคนเดียวไหนดูสิ <laughs> โอ้อุ่นหัวใจว่ะ สายเศร้าทิพย์ ปื้มอยากเศร้าใจจะขาดและให้คนที่แอบชอบมาดูแล้วมันรู้สึกผิดที่มันไม่ห่วงใยเรา <laughs> เพลงอะไรที่เศร้าๆอ่ะ <laughs> เศร้าทิพย์ <laughs> สายด่าลงเพื่อนสนิทพี่ตูนนี่นาไม่มีวันได้แหนไปจากดีมหรอกด่าลง close friend อย่างนี้พี่ตูนไม่มาเห็นหรอกแต่สะใจสายลงแล้วลบ อ่ะสงสัยแล้วกูลงทำไมแต่แรก สายถ่ายไปเรื่อย นี่เสื้อละครสั่นคอลเลกชันใหม่ ใส่แล้วก็เสียว
เอ๊ะใช่ อะไรนะ โอ้โห โอ้ โฟด่านตะเปียว อ่ะ ตามค่ะ ถ้าเธอไม่กล้ารักฉันจะรักเธอเองอยากทำให้เธอรู้ฉันรักเธอมาเท่าไร สนเหมือนว่าให้กัน ไม่ต้องเป็นรักสิ่งใครเมื่อเราเป็นที่นั่นเราเป็นเจ้าของ คน
ถ้าเธอไม่กล้ารักฉัน
จะ
ลูกเสือเขาไม่จับมือ
รัก
และดูออกแต่ดูไม่ออกว่าเธอ
ไม่ว่าจะรักฉันก็ไม่รักฉันมากมาย นะคะเราก็ไม่ได้มาเจอแล้ว โฟหลานป้าเปรี้ยว อ่ะ ไม่ว่าอะไรอ่ะ ค่ะ ใครก็มาติดตาม ด้วยนะคะ เดี๋ยวไอ้เนี่ยอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับสุดหล่อ เขาจองเธอไว้แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จับฟอร์ดไปใช่ไหมเอาไป จับฟอร์ด ให้ ไม่จริง
สวัสดีครับสุดหล่อ
นะ อุ้ย
บ้านนายบ่มี It's a remix and I'm coming.
ทุกคนครับระวังนะครับ
ค่ะ
บ้านนายบ่มีดอกรถซิ่ง
นะคะเราจะไม่ลงคลิปเต้นดีกว่าเพราะว่าเราเคยลงคลิปเต้นทีไรแบบโดนแบนนะคะทุกคนอย่าทำตามนะมันจะโดนแบนได้นะคะ ถ้าบอกเตือนไว้ก่อนนะไม่ฟันเดี๋ยวจะโดนแบนนะ
รักกันนะคะ
เฮ้ย
ได้ยินปะเนี่ย
รักนะคะ
รักนะครั บ
มีแต่รถ
ไอ้นานาเลี้ยงควายโอ้ไม่คนตัวเจ้าหัวหน้าเท่านี้
รักกันนะคะ ได้ยินปะเนี่ย รักกันนะคะ ได้ยินปะเนี่ยรักนะครับ
Like you, nothing you can do.
รักกันนะคะ
เฮ้ย โอ๊ยจ้า แม่งอะไรวะเอาไหม
รักกันนะคะ
พี่ดีม โค้ด
ยินปะเนี่ย
ไป
รักนะครับ
Like you, nothing you can do.
ช่วยมาติดตามกันด้วยนะคะผู้ติดตาม4คนแล้วถือว่าเป็น ก็ ฮะ ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม มีนาไม่ได้ฝันไปใช่ไหมมีนา อ๋อเจ็บนะชิบหายอ่ะไม่ได้ฝันได้มีคนแล้วก็ ถือว่าเยอะอยู่นะ ผู้ติดตาม4คนแล้วเจ้ ติดตามด้วย TikTok หนู4คนแล้ว ติดตามกันได้ ผม TikTok TikTok ฉันผู้ติดตาม4คน
ตั้งช่องเลย TikTok ตั้งช่อง
ในต้นน้ำสอนในต้นน้ำบอกว่าถ้าเกิดลงคลิปเต้นอย่างเงี้ยมันจะโดนแบนได้เพราะว่าเหมือนแบบมันไม่ให้เห็นหน้าอะไรประมาณนั้นก็เลยลงคลิปอย่างนี้ดีกว่า
สวัสดีครับสุดหล่อ
แต่ว่าเอ้าจำไม่ได้หรอในเพื่อนหนูอะโดนแบนไปแล้วหนูนั้นแต่หนูทำคลิปเต้นเยอะมาก
ได้ยินปะเนี่ย
มันแค่วันเดียว
สวัสดีครับสุดหล่อ
มันแค่วันเดียวโดนแบนเฉยเลย
เขาจองเธอไว้แล้วนะ อย่าหายไปไหนล่ะ
ก็เห็นนี้แบบว่ามีคนเต้นกันน่ะไม่เห็นโดนแบนสักคนเลยอะเห็นคนเต้นกันอะ
ใจไหม สวัสดีครับสุดหล่อ เขาจองเธอ
ไม่รู้เหมือนกันติดตามด้วย